เอา อันนั้นทายแบบเพลงเลย
มอง มันจะมาไทยใหญ่ๆโอ้ย
ไทยคนไหนวะ อันนั้นทายอยู่คนไหน
โอ้ไทยทำไมไทยบ้านเฮ้ย
ได้ยังเนี่ย
ยังเอาไทยก่อนไทยก่อนเอายกมือไหว้ช้างอธิษฐานก่อนครับ
มา
นั่งบนงาน
มาแต่ไรก็ไม่ได้เรื่องงานเออ
ลงมาด้วยเลยบารมีเสริมดวงเนาะดวงเนาะโชคมีลาภเงินไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสายจะไม่ไว้ใช้หมดแล้วครับ
เออ ดูไม่ยอมนะ
แล้วแต่ศรัทธา
อ่ะชี้เลยชี้เลย อ้าว
รู้ไหม
พอแล้ว อายุมีมือ
มีลูกหนึ่งข้างหลัง
นายแบมือแน่ นายแบมือบนแน่ ชอบข้างหลังชอบข้างหลัง เฮ้ย
ได้แล้ว
เอาได้แล้ว เดินอยู่ตั้งนานแล้วถือตะขอเนี่ย
ไอ้เรื่องกว่านี้เต๋อ
มา เร็วเข้ามานี่
โต้ย
อธิษฐานก่อน
โต้ย ก็เนี่ย
มีลาภเลยนะสุขภาพแข็งแรง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้เนี่ยจะบูชาครูเลยเก็บแล้วเก็บ
ไอ้เยอะจับลมมันบานอย่างเงี้ยไอ้ข้องนะ
ใครจะเข้ามา
ใครเข้ามาอีก
ไอ้ตุ้ยเข้าเลย
แม่เจ้าภาพมานี่ก่อน
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพมาหน่อย
ครับ
แม่เจ้าภาพ
อย่าพามาเน่
แม่เจ้าภาพมานี่ก่อนสิ
แม่เจ้าภาพหน่อย
อย่าพามาเน่
ดูแบบปีโม่ง
อันนี้พูดไทย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับคุณแม่นะครับ
ช่วยทำไมบิดได้ช่วยโตขึ้นนอติดแน่ ช่วยโตขึ้นนอติด
ความรู้สึกอย่างไรครับที่ได้เอาช้างมาบดลูกบดหลานนี่เป็นยังไง
ไอ้จังจับ
ดีใจมากเลยแม่อันนี้แม่นี่ก็แม่นี่
เนียงหมดถ่ายรูปเนียงหมดนะ
ถ่ายรูปไว้เกี่ยวกับ
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับมีความคุณยาย
อันนี้ก็แฟนนาค ออดีใจค่ะ
ดีใจมากจะได้บวชลูกหลาน
ดีใจมากมากเลย
เอาช้างมาบวชลูกหลานครั้งนี้
ได้บวชลูกหลานน้ำตาลตาเฉลียว
ผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
โอ้โมทนาค่ะ
ครับพ่อนาคด้วยนะครับที่พาช้างมาร่วมงาน
จ้า
บวชในวันนี้นะครับผม
ขอให้ราบรื่นเนาะขอให้ราบรื่นนะคะ
กำหนดงานบวชเคลื่อนกี่โมงครับ
บ่าย 2ค่ะ
ก็บ่าย 2เจอกันนะครับผมอันนี้คนละข้าง
สวัสดีค่ะ
และจดหน่อย
คนละข้างเอ้ยคนละข้างแม่ไปรอบปีแม่ไปรอบปีเนี่ยไปรอบปีเนี่ยเออ
โอ้ย ยายอย่าบังยายตัวอ้วนขยับไปหน่อยข้างๆเออ
ครับมาร่วมงานบุญได้นะครับวันนี้กำหนดงาน บ่าย 2บ่าย 2นะครับผมบ่าย 2มาร่วมงานบุญได้นะครับผม
โอ้ยทีละคนทีละคนเนาะ
โอ้มือเกี่ยว ไม่เกี่ยวกัน
นั่ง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 
ถ่ายกันเลยครับ
สวยๆเด้อ
สวยเห็นไหมเห็นยายไหมอุ๊บ
ฮะ เห็น
คุยคุยคุย
ร้อน
เอาเลยใจได้
ความยอดมีลุงก้อย
มาเลย
โอ้แฟน FC เพียบเลย สวยมากใช่ไหม เอาดีๆดีๆลุง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราให้ควานเด่นไปดูบรรยากาศในงานครับ ช่วงที่เส้นไหว้ประกรรมว่าเป็นอย่างไรบ้างไปเลยครับ
ไหว้ไป100แล้ว
มาครับ
พระคนนี้พระคนนี้
นี่แว่นแว่นกันแล้ว ខ្ញុំរៀបមិនទៅដេញចាជាហើយក៏ថាខ្ញុំរៀបមិនគុំចាខ្ញុំខอโทษផង
ครับเอ๊ะมันเคยเด้งเนาะครับเอ๊ะครับนายนา
นี่คือการเส้นประกำครับก่อนจะแห่ครับ
ครับ มันเคยกันนะ รับกินยมโอ้ย
อาป้อจ้างกันได้มั้งมันเนี่ย ปรำเนี่ยปูนเนี่ย ไม่จะสั่งก็ทำอาหาร
ก็จะยมหอย
โอ้ยมหอย
ประมุยประมุย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ประมุยนะครับ
ครับ ครับด้วย
ยมหอยหอยดงไงเลย
ครับผม
ไป
อร่อยนะบนห้อง อร่อย
แฟนตาจะสระ รับจากนี้มาปรับมาอยู่ที่นี่โอ้ยโอ้ยลูกเรา
โอ้ยกลัวทำไมเจ้าของอยู่นู่นแหละ
ขายแล้วก็ให้รางวัลช้างเลยนะ ครับให้คุณช้างอธิษฐานก่อนเนาะอธิษฐานก่อน สาธุเนี่ยครูประกำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำบูชาครูอันติดวันนางวันพ่อใหญ่กับอันนอสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอากลับไปแล้วครับเนี่ยกลับแล้วบ่
ไม่จะไปเส้น
เอากลับแล้วยังเอามากลับแล้ว
จ้าเส้นใหญ่
เก็บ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 แล้ว เก็บมา
จ้าจ้าจ้า
บารมีมากครับ
เคยวุฒิเอ็งขับรถไปเอาถุงมาให้แกหน่อย
ไปงานคนเก็บเก็บ ไปบุญ มวย สาธุ เนี่ยลูกงาเขาอ่ะลูกงาตรงนี้ลูกขึ้น3 ครั้งเราก็ลูกใส่ผมครับใส่หัวเรา เป็นของคำของคูณของสิริมงคลเด้อ เย็นเป็นสุขเด้อครับ ความสุขความเจริญ สาธุ ตาบันลูกไป โลโม่
โอ้มันเห็น
เห็นใครโอ้ย
ไม่ราคาย
ใครเป็นคนเองนี่ได้เซลฟี่ อ่ะ
เอามาถ่ายให้
อ่ะพี่ถ่ายให้หน่อย
อะไรยัง
เก็บภาพไว้กระหม่อมมันมือข้าหนอ
ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนหากล้องก่อนแป๊บนึง
โอ้ ตากดไลค์กดแชร์ subscribe
ดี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 โอ้ยกลัวทำไมช้างนี่ ช้างออกจะหล่อ
ครับ
เอาถ่ายหลายรูปเนาะ
ฮะ
ไม่กล้องดีเลยช้ายัง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู พี่น้องของเรานะครับอยู่ยังไงครับไปดูหน่อยครับช้างอีก2 เชือกอยู่ยังไงครับผม
รอย่าอยู่ครับตอนนี้ ย่ามาแล้วครับย่า ให้ช้างครับ
ไป
ให้ทางนู้นด้วยให้ทางนู้น
ด้วยทางนู้นด้วย เอาไปทางคุณน้ำ
ว่าไงครับ
ครับ
ว่ายังไง
ก็ประมาณบ่ายโมงจะแห่นะครับบ่ายสอง
บ่ายโมงครับขนาดบ่ายโมง ก็เป็น หมู่บ้านนี้หมู่บ้านอุดมสมบูรณ์มากเลยครับสระใหญ่ครับ เส้นระบบ
นั่งเส้น
ชายเขาเส้นนะ เส้น
กำลังจะเส้นอยู่
เราไปดูเขาเส้น
ไปดูเขาเส้น ครูประกำครับ
ลุง บัตร โอเคครับผม วันนี้ก็ มาร่วมงานนะครับ ก็รู้สึก ดีใจครับ กับทางเจ้าภาพที่ติดต่อเรามานะครับ ผมในครั้งนี้ ขอไม้หัวใจศิลป์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพิธีไหว้ประกรรมกันดีกว่านะครับ ว่า จะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับ ผมในการมางาน บุญงานบุญอุปสมบทในครั้งนี้ครับ ไปเลยครับ
จ้า
มักมองจานมวยน้ำ
จ้าจี้
ตายเลยเจ้า ไปก่อนเจ้าบันเทิงจะชั่วถึงเรื่อง จะชั่วกุ้งทะลุ จะชั่วบนาบนาเจ้าลุ่มเนาะก่อนเจ้าบนาก็ปัดเพิ่มมองเนาะ สาธุ เจ้าก่อนเจ้าวันวันเจ้าเนี่ย กินบ่ลืมกินบ่ลืม สาธุ
เดี๋ยว พรศักดิ์สิทธิ์พระครูประกำโอ้เนี่ยพระครูหมอเฒ่าพระครูหมอหลวงโอ้ยเนี่ย กับลุงเจียงหมอสดับหมอเสดียงหมอหมักหมอจ้า ตับคุณนะคุณจ้าได้เด้อ
งานบวชนี่เขาไม่เหมือน
ไงเลิกงามยามว่าได้เด้
แห่บุญกฐินนะครับเพราะว่างานบวชนี่ต้องมีไก่นะครับ
งานอุปสมบท
มีไก่ต้ม
ทาง เจ้าภาพเราแล้วก็เราว่างานกฐินได้ไงเนี่ย เราว่ากฐินนั่งไงเนี่ย
ครับผม
เนี่ยเจียงจูแห้งไงเนี่ยก็ลูกเท่าลูกทวดก็สมซาคุ้มครองเจียงให้อะเนาะ ทั้งสามเชือก มีพายสีทับไทยแล้วก็พายแก้วแล้วก็พายทุกคน สาธุเด้อ
ไปก่อนเจ้าวันวันเจ้าเจ้าตัวชั่วเด้อ
ตายใหญ่แสงทอง แสงเจริญแสงเจริญ
แสงเจริญแน่มอง
บุญแสง
พกหมูกิน
คนเจ้าเด้อนี่คนเจ้าก็แห่อยู่ตะไคร้แห้งไงนี่ อะไรคำมาคุณสุโตสุโตเด้อ งวดจองแล้วก็งวดน้ำส้ม น้ำหวานเท่าเออในคุณยายจังหวัดจุกแก้มเลื่อนถ้วย
โน่นกวนเจ้า
ก็ตั้งถ้วยก็ตั้งความก็ทั้ง บัดก็ทั้งโอ้ยบัดจะลีก็เนี่ย
ของเปรี้ยวของ
สมซาเด้อเนี่ยก็ตั้งเบียร์มักเบียร์ก็มักเบียร์มักลงมักลงเด้อเนี่ยนี่ เอาเอ้ยสมซา
ครับผม
อาโมเด้อจื้นเด้อตาใจ
ว่าเจ้า
ซี่มาแก้มนั่นคนเจ้าไงเนี่ย ทางเจ้าภาพที่นี่ก็อ้อยกี่มีแต่ความสุขความเจริญ
ของหน้ามีความสุขความเจริญ
เจียงกันเด้อ เนี่ย มาเจริญแล้วก็มา
ตั้งมาเต็มไปเรื่องนึงเนี่ย
ชนะศัตรูมันจินเชื่อบะจินระเบิดคุ้มครอง ช่องมันคุ้มครองเจียงสลปืนให้เด้อเนี่ย ไอ้จูไปกลำกันเนี่ย แห่ลมโน
ไว้
นี่ไปบันเตบักลาวเนาะ
ครับผม
แห่จริงแห่ลมโนได้ไงเนี่ย
ให้ลม
พลายสีทับไทยแล้วก็พลายแก้ว
ชม
พลายจุมพลไงเนี่ยโอ้ยเจ้าภาพบุญบารมี
ตาแม่เขา
บุญแอ่เกียรติ
โอ้ย
ไงเนาะตายโอ้ยไงเนี่ยเริ่มมาสรูล
เริ่มมา
ใหญ่ไงเนี่ย
กองยาว
เริ่มมาสรูลไงเนี่ยทำไมมาแห้งไงเนี่ย คุณเจ้าบันบู เนี่ยอ่องไงเนี่ย
เฮ้ย มาจน
ซีมาเกลมนะคนเจ้าเท่าเอ้ยเนี่ยนกก้อนยาวให้
จาตุรกตัว
ตัว กำสุดกลางกำสุดรองกำสุดกลางโปะบังตัวเด้อเนี่ยใหญ่กว่าตัวเนี่ย
แน่มาให้
มาเจ้ามา
ตาแรกจะตับ
เด้อ
เจ้า
เตรียมลมนอน
เจ็บจะไข้อย่าป่วยอิ่มหน้าจมคิ้ว
จะเจ็บจะป่วยจะไข้
กำคุณยังไงจะงำแห่งานที่นี่ก็ดี
แม่มาก่อนเจ้าบัง
ไทยไงเนี่ย
ใครอย่าให้มี
เท่าเอ้ยเนี่ยสงสารเด้อไงเนี่ยก็
เจริญด้วย
FC นะแม่กูได้เนี่ย FC เราติดตามช่องเพจช้างแห่งงานเนี่ยพิธีมงคลต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรไทยไงเนี่ย
สาธุ
ก็อันโชคอันลาภอันสินนพรเด้อพระคุณกรรมเอ้ยเนี่ยอันสินนพร FC ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในวันนี้นะครับ
ถูกต้อง
ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง เงินไหลนอง ทองไหลมาไม่ขาดสายกินไม่ไว้ใช้ไม่หมดเด้อพระครูประกรรมอันสินนพร อันสุขอันลาภของเราที่เรามุจเม ช่อง ช้างแห่งงานพิธีมงคลต่างๆทั่วราชอาณาจักรไทยในวันนี้
ใช่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุเวงเฮงเจริญเด้อเดชา
สาธุ
กรรมเลยอ่ะ
สาม
จบเรื่องเอายังมาเตือนจ้าแล้วจ้าเตือนเล่มแล้วเล่มเตือน จ้าทบทบกันทั่ว พระเยงให้มุดให้มุดให้มุดเฮียกระเป๋าเฮียกระทุงกันเลยเฮ้ยเนี่ย
มาเทมานะครับสาธุ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ตาแล้วก็เรายิ่งตกแกเราเต้เรา
เรายิงเราเตะอ่ะสุขยาจามลูกกูบอลกูถีเด้อไงเนี่ยเด้อเท่าเอ้ยเนี่ยคุณพักผ่อน
ครับ
อะไรครับช่องอะไร
บัลบีเนาะ
โอ้สตึกสอกเล่า ฝากติดตามช่องสตึกสอกเล่าด้วยนะครับวันนี้ช่องแฟมิลี่สีทับไทย น้องทำช่องอะไร YouTube เหรอ ติดตามกี่คนแล้ว
ของจ้า
โอ้ปีเนี้ยติดตาม2คนแล้วก็เข้าไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่
โอ้ทั่วไปถ่ายช้างถ่ายอะไรด้วย วิถีชีวิต ดีๆครับ โอเคครับวันนี้จวดมาครับผมขอบคุณครับ
จวด
ที่เข้ามารับชมก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ จูงกาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยว่ะ ไอ้แบงค์ ไอ้ที่ด่าลงก็ลงเลยเจ้า มือตาเลย ตอนนี้แกจะโตก็ลง
เบียร์เรื่องอะไรกันเบียร์
ลงเลยมอง ว่าตับกอด